สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะ หอยไข่อีกแล้วค่ะ หอยโข่งปีนขึ้นมาไข่อีกแล้วค่ะ ดูไข่ซะสุดกำแพงเลยค่ะ ฝนตก มีอยู่ก้อนหนึ่งนะคะ ที่มันไปออกแล้วนะ ดำๆ เดี๋ยวจะเอาลงบ่อนะคะ ฝนตกสองวันติดกันเลย น้ำใสปิ้งเลยเห็นดินข้างล่างมันนะ นี่ค่ะ อันนี้พ่อแม่พันธุ์ ดูบ่อนี้นะมันมีไข่ไหม ไม่มีนะคะ ไม่มีไข่ บ่อนี้ไม่มีไข่นะคะ นี่ค่ะ บ่ออนุบาลนะคะเนี่ย กินแตงกวาอยู่เลย <laughs> แตงกวาออกก่อนนี่ค่ะ ไอตัวโตนี่ประมาณสองอาทิตย์นะคะ ลูกหอยโข่งภาคใต้ค่ะ น่ารัก <laughs> แตงกวาใส่เหมือนเดิมนะคะ ปล่อยลง เต็มเลยค่ะ บ่อนี้เยอะมาก ใส่ไปหลายลังเหมือนกัน